สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อคำใบ้ที่บอกว่าคนนี้แหละคู่ของคุณ ก่อนอื่นอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Facebook นะคะ The Oracle Tarot ใช้โปรไฟล์เดียวกันกับ ช่อง YouTube เลยนะ แล้วก็ชื่อเดียวกันนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะ คำใบ้ที่บอกว่าคนนี้แหละคู่ของคุณ เอาเป็นคำใบ้เกี่ยวกับคนคนนี้ก่อนนะคะ อืม หลักๆเลยเนี่ย คนคนนี้เป็นคนธาตุน้ำนะ มีนกรกฎพิจิก แต่ก็เดี๋ยวนะ มีราศีอื่นอีกไหม มีพฤษภ มีพฤษภ มี เอ่อ สิงห์ แล้วก็ อืม มีตุลกับกุม นะคะ อ่ะ ประมาณนี้ มีนกรกฎ พิจิก พฤษภ สิงห์ เอ่อ เมถุน เอ่อ ตุล ตุล แล้วก็กุม คนคนนี้ เป็นคนใจเย็น เป็นคน ใจดี มีเมตตา ชอบทำบุญ ชอบช่วยเหลือคนอื่น มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่น มีความ เข้าใจคนอื่น ค่อนข้างดีเลยทีเดียว แล้วก็ เอ่อ คือตัวเขาอ่ะจะมีความมีออร่าความความเย็นๆอยู่ที่ตัวค่ะ เวลาใครอยู่ใกล้อ่ะจะรู้สึกสบายสบายใจ โกรธใครมาหรือว่าเอ่อมีปัญหาหงุดหงิดร้อนรนร้อนใจอะไรมา ถ้ามาอยู่ใกล้คนคนนี้จะมีความรู้สึก เอ่อสบายใจมากขึ้น รู้สึกใจเย็นลงมากๆเลยนะคะ เพราะว่า ความเป็นตัวตนของเขา แล้วก็คือมันแผ่ออกมาข้างนอกอะ เออความความเย็นมันออกมาจากตัวเขาอะ แล้วก็ตัวคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่ เอ่อ จิตใจดี เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ใกล้อ่ะ จะซึมซับ หรือว่าจะได้แบบมองโลกในแง่ดี ได้ทัศนคติดีๆจากคนคนเนี้ย ได้ ได้ ได้บ้างนะคะ ได้ ได้ซึมซับเข้ามา เอ่อ สู่ตัวเองบ้าง แล้วเขาอ่ะ เป็นคนที่ดูแล take care คนอื่นดีนะคะ เป็นคนที่ใส่ใจคนรอบข้างอ่ะ อืม เป็นคนดีมากๆคนหนึ่งเลยนะ แล้วก็ เอ่อ ไม่ค่อยโกรธ ไม่ค่อยโมโห ไม่ค่อยอะไรกับใครอะค่ะ คือถ้า ถ้าสมมุติมีเรื่องที่รู้สึกแบบ รู้สึกแย่ รู้สึกไม่สบายใจอะ เขาจะไม่ ไม่เลือกวิธีที่ ปะทะ หรือว่าทะเลาะอะไรอย่างเงี้ย คือจะไม่ค่อยมีปากเสียงกับคนอื่น แต่เขาจะเลือกแบบ เอ่อ หลีกเลี่ยง แล้วก็ไปจัดการกับอารมณ์ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะคะ เขาเป็นคนที่เก่ง เก่ง แล้วก็ เอ่อ ประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะคะ ด้วยตัวเองเนี่ยแหละ คือ ด้วยความสามารถของเขา ทำให้ ตัวเขาเนี่ยจะมีคนที่ชื่นชม มีคนนับหน้าถือตา อืม ลักษณะของคนคนนี้ อืม ผิว ผิวออกไปทางขาวนะ ขาว ขาวเหลือง ขาวชมพู อะไรอย่างเงี้ย ได้หมดนะคะ แต่เป็นแบบค่อนไปทางผิวสว่างอะ ผิวขาว แล้วก็ เอ่อ รูปร่าง ก็คือดูมีเนื้อมีหนัง อืม จะไม่ผอมแห้ง แล้วก็ เป็นคนที่หน้าตาดูใจดี ดู friendly ดูเป็นมิตรกับคนอื่น ดูแบบ เออ เข้าหาได้ น่าพูดคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย ดูแบบว่า เออ ถ้าเข้าไปทักต่อให้ไม่รู้จักกันเงี้ย ถ้าเข้าไปทัก เข้าไปทำความรู้จักเงี้ย คือ คิดว่าคนคนเนี้ยคงไม่ไล่ตะเพิดอะ คือหน้าตาค่อนข้างรับแขก อืม เนี่ยลักษณะของเขานะคะ คำใบ้จะเป็นประมาณนี้ อืม แล้ว เมื่อเวลาที่คุณเจอเขาอ่ะ จะเป็นยังไง อืม อืม ช่วงเวลาที่คุณเจอเขาอ่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่เหมือนเป็น เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านในชีวิตของคุณ หรือว่าคุณเพิ่ง เพิ่งเจอเรื่องอะไรที่มัน บั่นทอนจิตใจ เรื่องอะไรที่ ที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ หรือเพิ่งจบความสัมพันธ์กับใครบางคนมา เพิ่งจบกับแฟนใหม่ หรือว่าเพิ่งเพิ่งตัดสินใจที่จะ move on ตัดสินใจที่จะทำอะไรเพื่อตัวเองอะค่ะ เป็นการเดินออกมาจากสิ่งสิ่งหนึ่งหรือสถานที่หนึ่ง บางคนตัดสินใจย้ายบ้าน บางคนตัดสินใจเปลี่ยนงาน หรือว่าบางคนตัดสินใจ จบกับคนเก่า คือแบบพอแล้ว คือไม่ไม่รอต่อแล้ว จะไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ต้องการ move on ต้องการ move ไปหาสิ่งใหม่ๆ แล้ว อยู่ในช่วงที่เหมือนกับชีวิตมันมันอาจจะ ไม่ได้ราบรื่นอะไรมากมายนักอะค่ะ แต่ว่าคนคนนี้เข้ามา เข้ามาปุ๊บอะทำให้คุณ ทำให้คุณได้เปลี่ยนแปลง ทำให้คุณ เอ่อ เหมือนกับว่าได้รักตัวเองมากขึ้น ได้พัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีขึ้น เขาอาจจะเข้ามาให้คำแนะนำหรือให้คำปรึกษา ให้การช่วยเหลือดูแลหรือเข้ามาแล้วแบบ คือทำให้คุณเห็นเห็นแง่มุมดีๆอะค่ะ อย่างบางคนอะอกหักเสียใจมาจากคนเก่าๆ แล้วอาจจะมีความรู้สึกว่าพอแล้วไม่เอาแล้วฉันไม่อยากเจ็บอีกแล้ว ไม่อยากเสียใจอีกแล้ว กลัวความรักอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาเจอคนคนนี้เขาจะทำให้คุณกล้ากล้าที่จะเปิดใจ กล้าที่จะยอมรับว่าความรักดีๆมันยังมีอยู่นะ อืม แล้ว เขาจะทำให้คุณเห็นว่าการอดทน การรอคอยหรืออะไรที่มันผ่านผ่านมาในชีวิตของคุณเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าขอบคุณ ขอบคุณ ที่ทุกอย่างมันผ่านไป และสุดท้ายแล้วคุณก็ได้เจอคนคนนี้ เขาเหมือนเป็นรางวัลชีวิตของคุณน่ะ คุณจะรู้สึกว่า โอเค ไอ้การที่คุณ เลือกหักดิบ เลือกตัดสินใจที่จะ move on เลือกที่จะจบกับคนเก่าๆ ความสัมพันธ์เก่าๆ ที่มัน toxic เพื่อที่จะเดินหน้ามาแล้วได้เจอกับคนคนนี้ คุณทำถูกต้องแล้ว คุณจะรู้สึกแบบ เฮ้ย ดีแล้วที่ฉันตัดสินใจแบบนี้ ดีแล้วที่ฉันเลือกทางนี้ และสิ่งที่ได้อะมันดีกว่าเดิม ดีกว่าเดิมมากๆ แล้วคือคนนี้ทำให้คุณอิ่มเอม ทำให้คุณมีความสุขแบบแบบ complete อะ คุณจะรู้สึกว่านี่แหละคือคนที่คุณรอคอย และเป็นคนที่คุณตามหาความสุขความ มันเป็นความสุขที่ออกมาจากข้างในเลยอะค่ะ สุข สุขกาย สุขใจอะไรอย่างเงี้ย อิ่มเอมแบบ เต็มที่ อืม ถ้าคุณยังไม่ได้เจอเขา เร็วๆนี้จะได้เจอ เร็วๆนี้คุณจะได้เจอเขานะคะ หรือบางคนเนี่ยคุณอาจจะรู้จักกับเขาอยู่แล้ว อืม บางคนเจอกันแล้ว บางคนก็คือ อ่าอาจจะ รู้จักผ่านเพื่อนฝูง หรือว่าเป็นเพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอยู่ในกลุ่มแวดวงสังคม เดียวกัน คือเห็นหน้าค่าตากันอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณยังไม่เคยเจอกัน ไม่นาน เร็วๆนี้ ประมาณสามเดือน ถ้าอย่างนานที่สุดนะ อย่างนานที่สุดสมมุติคุณ ยังแบบยังติดคาราคาซังอะไรกับบางสิ่งบางอย่างอะ่ะ มันมันอาจจะทำให้อะไรหลาย ๆ อย่างมันช้า มันอาจจะทำให้คุณกับเขาแบบเจอกันช้าหรือว่ามี มีอะไรมาฉุดมารั้งเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราว่าไม่เกินหนึ่งปี เต็มที่ก็คือไม่เกินหนึ่งปี อืม แต่ถ้าอย่างเร็วอ่ะ ก็คือไม่เกินสามเดือน นับจากวันที่คุณดูคลิปไป คุณจะได้เจอคนคนนี้ แล้วการเจอคนคนเนี้ย อย่างที่บอกอ่ะ คุณจะรู้สึกว่าตัวคุณเองอ่ะมีค่า จะไม่รู้สึกว่าฉันต้องทำนู่นทำนี่ต้องวิ่งตาม ต้องไล่ตามความรัก จะต้องแบบว่า เอ่อทำให้เขามารัก ทำให้เขามาสนใจ ไม่เลย คุณจะเป็นตัวของตัวเอง แล้วคุณจะรักตัวคุณเองมากๆ จะไม่ต้องทำอะไรที่มันแบบฝืนใจตัวเอง หรือรู้สึกอึดอัด รู้สึก toxic แล้วคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น คุณจะ happy คุณจะมีความสุข นะคะ อ่ะโอเค ก็ขอให้ได้เจอกับคนคนนี้เร็วๆนะคะ คนคนนี้เป็นคู่ของคุณนะ ก็จบการอ่านไพ่แล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ